สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลุ่มนาดอกเตอร์ ตำบลกาบิน กลุ่มดีซี จะพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดจุลินทรีย์ใช้ในนาข้าว ได้แก่จุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์ห่อข้าว จุลินทรีย์ผลไม้
หลังจากปักดำแล้วสองอาทิตย์เท่าใส่หยัง อันดับแรกหนึ่ง น้ำมักนอกล้วย น้ำมักนอกล้วยช่วยแตกกอสองน้ำมักห่อเขาน้ำมักห่อเขาช่วยให้ต้นเขาแข็งแรงแต่ว่าสาม น้ำส้มควันไม้เขาใส่ไปน้ำทุกเที่ยวน้ำมักมูลสัตว์ใส่ไปน้ำทุกเที่ยวสูตรที่สองหลังจากเข้าฉีดสูตรที่หนึ่งไปสามสิบเจ็ดมือ สูตรที่สองเขามีอย่างเนี้ยนับแรกหนึ่งคือน้ำหมักผลไม้ เดี๋ยวฉีดเพียว่าสร้างห่วงสร้างหยังเขาสองฮอร์โมนไข่ ซอยบำรุงห่วงเขา ตัวนี้ สูตรสองเขาใส่บ่ใส่คือกันเพราะว่าน้ำหมัก น้ำสูงข้นไม้ มันจะซอยอะไรมาแรงของเราไปน้ำตลอดสอง น้ำหมักมูลสัตว์มันจะซอยให้ใบเขาเขาแข็งแรงแล้วก็เขียวไปตลอดครับ การเฮ็ดน้ำหมักจุลินทรีย์ฉีดในหน้าดอกเตอร์เฮา ที่ที่ว่าไปแล้วว่ามีอยู่สามสี่อย่างแต่ละอย่างการเฮ็ดบ่แตกต่างกันเฮาเตรียมคือกันเบิดผู้แนวหนึ่งข้อดอสอง สองวัสดุที่เฮาใส่ สามน้ำ สี่กากน้ำตาลเฮาต้องมีสิ่งที่เฮาเตรียมมีตัวนี้ แต่ว่ามื้อนี้ เฮาสิพามาเฮ็ดน้ำหมักหน่อกล้วย ขั้นตอนการเฮ็ด หนึ่งคือเขาต้องเอาพ่อเรานี่สูบน้ำไว้ก่อน สูบน้ำไว้เปียงข้นให้เข้ากันเริ่มหมัก คือหน่อกล้วยสับเฮาเก้ากิโลเฮาใช้กากน้ำตาลสามกิโล สามกิโลเอาเฮาสิมาข้นกากน้ำตาลกับหน่อกล้วยให้เข้ากันก่อน เอาข้นมัน เติมน้ำพ่อดอกเฮาลงไป สามกิโลตอนต่อไปคือเขาได้ใส่ถังหมักที่เขาเตรียมไว้ ฝา ปิดแบห้ามสนิทห้ามใส่แนวเราปิดหมักอยู่ประมาณ อย่างน้อยดีเดือนหนึ่งคือว่าเขาจะดีสุด ตอนต่อไป คือมาเฮามาสีมาใส่น้ำจุลินทรีย์ หนึ่งน้ำนอกกล้วยที่เขาเฮ็ดไป ยี่สิบซีซีตามด้วยน้ำหมักห่อเข่า ยี่สิบซีซีสิ่งที่ลืมบ่ได้คือน้ำส้มควันไม้ใส่เข้าไปยี่สิบซีซีคือกันอันดับต่อไป น้ำหมักมูลสัตว์ ยี่สิบซีซี เติมน้ำเข้าไปให้ครบยี่สิบลิตร คือเขาว่านั่นใส่น้ำยี่สิบลิตร ต่อแต่ละอย่างนี่ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้กลุ่มนาดอกเตอร์ตำบลกาบินดีซีแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลุ่มนาด็อกเตอร์ตำบลกาบิน ดีซีสู้